หนูก็เลยซื้อหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดตัวละสองพันคูณสองพัน
โอ้ยครับท่านผู้ชมเนาะบ่แม่น
ก็เลยได้จ่ายครึ่งหนึง
บ่มีตัวเลขเนาะเดี๋ยว
เขาต้องไปถามคนข้างในครับ ผมท่านผู้ชม
เข้าไปทางใน
ต้องไปถามคนข้างในผู้คนมีโชคมีลาภเนาะ ไปครับสวัสดีครับคุณอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเลยครับพ่อเทือง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับ โอ้มันก็มันก็จะเสียงดังแน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะจะเสียงดังแน่เพราะว่าอยู่ติดทาง
้สุดไทยเนาะครับเนาะ อันชุดเท่าไหร่ล่ะครับนี่
สุดละร้อยเก้าเก้าครับไปเพิ่นแก้บน
หนึ่งร้อยเก้าเก้าโอ้เลขงามเนาะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดี
อืม
จ้า
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
อยู่บ้านไหนเนาะครับ
อยู่บ้านบัวลมตองปิดอำเภอน้ำเกี้ยงค่ะ
โอ้บัวละล่มทางพานมือเศร้านี่แหม่
โอ้ทั้งคุณเนาะเส้นคุณ
จ้า
เสื่อมต่อกับห้องข้าง
แม่นค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
พอดีมาเป็นลูกสะใภ้บ้านเพิ่น
อ๋อ
อ๋อ
แต่บ้านเจ้าของอยู่บ้านทุ่มตำบลทุ่ม
อ๋อ
เส้นพ้นขอเยอะค่ะ
มันมันพ่อโอ้ครับ
โอ้ปราสาทเนี่ย
เส้นพ้นขอเยอะนะคะเส้นพายุนะคะ
เสียมพายุปะ
โอ้ครับครับครับ
แต่พอดีมาเป็นลูกสะใภ้บ้านเพิ่นมาได้แฟนบ้านนี่
อ๋อ
อืม
พอดีก็เลย มาไหว้แม่
มาได้มาได้โชคได้ลาภนะเพิ่นแนวใด
ขอโศก ขอโศกขอลาภกับแม่ก็จุดธูปเอาค่ะ
จุดธูป
จุดธูปเพิ่นก็ให้ หนึ่งเจ็ดห้า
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 แมน แมนหัววังหนึ่งนี่หนึ่งเจ็ดห้า หนูก็เลยซื้อหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดตัวละสองพันคูณสองพัน
โอ้ยครับท่านผู้ชมเนาะบ่
ป้า
ก็เลยได้จ่ายครึ่งหนึ่งหาเจ็ดอ่ะมันจ่ายครึ่งหนึ่งมันอัน
แม่น โอ้ก็ย้อนเพราะว่าได้เงินแสน
พี่พี่ซื้อตัวไหนก่อนนะครับ
ซื้อ หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ด
เต็มเต็มเลย
แมน แม่จุดถูกแม่เพิ่นให้หนึ่งเจ็ดห้า เลขจับปิงป้องน่ะมันได้หาหนึ่งหาแต่มันก็ถือเลขอัน
อืม โอ
หนึ่งหาหาหนึ่ง้เจ็ดหาหาเจ็ดมันอ่านแต่ก็ซื้อคือว่ามาหาแม่มามามาไหว้แม่ขอโศกขอลาภ
ครับ
แม่เพิ่นก็ให้ก็เลยซื้ออันก็ซ่าก็ซื้อสินะ
อันก็ซื้อ
เออแม่
มันมัก
มาไหวเพิ่นจักจักงวดล่ะครับที่ได้น้ำเพิ่น
แม่ ตัวตัวนี้คือ ตัวตัว ไอ้งวดแรกน่ะเพิ่นแม่เพิ่นให้ศูนย์สามเก้าเลขปิงป้องเลขทูบนั่นเด้เก้าห้าสี่ก็ได้เก้าห้าแต่มันก็อ่านแต่งวดบางหนึ่งนี่ได้ห้าเจ็ดเพิ่นก็อ่านตัวนี้ก็คือมานี่มือนี่ก็คืองวดงวดที่สาม
โอ้ งวดที่สามแล้วโอ้
แม่น
นี่อะไรงวดที่สามแล้วเนาะ
มีความ
งวดที่สามนี่คือกำลังกำลังมามือนี้
ตัวไหนครับ
ยังพันได้จุดยังพันได้อันนี้ค่ะ
เอาคือว่าจะจุด
บ่ทันได้จุดแล้วก็บ่ทันได้อันนี้เพราะอ้ายเพิ่นกำลังแต่งให้อยู่
โอ้กำลังสิไปจุดโอ้ยเขาถาเบิ่งครับท่านผู้ชม
แม่น บ่ทันได้จับ ปิงป้องกับบ่ทันได้จับแล้วก็ถูกกับบ่ทันได้จุดเพิ่นกำลังแต่งให้อยู่ค่ะ
เออ
โอ้โอ้นี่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 ชุด
ของของของไหว้ของหยังนี่นะ
ถ้าสั่นเขาจะถาเบิ่งกับคุณนาครับท่านผู้ชมเนาะถาเบิ่งกับคนดวงเฮง
แม่น จ้ะ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
โอ้ล่อเลิกล่อย่ามก่อนเนาะ
แม่น หนูก็เพิ่งมาขี่มอเตอร์ไซค์มา
ว่า
บอก
เอ้ย
แม่นหนูก็มาทั้งพี่ทั้งสวนกล้วยพี่
โอ้ครับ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 
ทั้งบ้านสวนกล้วยค่ะเออ
ถือสองพันครับท่านผู้ชม
แม่
สองพันเงินถือเนาะ
สองพันเนาะเงินถึงเนาะเงินได้สองพัน
สองพันบาทค่ะ
ครับตัวดีใจน้ำด้วยครับพี่
แต่มันจ่ายมันจ่ายแค่สามสิบห้าบาท เพราะว่ามันอันนะคะอันหาเจ็ด
อ่า
แต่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 เขาก็บอกอยู่ว่าอันอยู่เพราะว่าแต่เขา
แมน แมนจ่ายครึ่งเดียว
แต่เขาก็ซื้อ
ก็ซื้อเพราะว่าเลขแม่ใหาย
เออก็
อ่าเพราะว่าเคยได้มาแล้วเนาะ
ก็ซื้อ เออ ก็เคยได้มาแล้วงวดหนึ่งนะ
งวดฮะ อ
ตอนืนี้ก็มาได้อีกงวดที่สอง
ม ไม่แสดงว่างวดนี้เป็นงวดที่สามที่สันเนาะ
งวดนี้งวดที่สามค่ะเออมาหาแม่ในงวดที่สาม
เอาเพราะฉะนั้นต้องรอถ่าเบิ่งกับคุณนาครับท่านผู้ชมให้เพื่อนจุดธูปเสียงใต้
แมน แมน
เอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
แมน ก็ <laughs> เขิน
อ่าผมผม
บ่เคยมีแบบนี้นะ
ที่ที่ครับผมผมช่องเบาแอมเราทงครับ
จ้า
ให้โชคอ่า เอฟ ซี ของเบาแอมเราทงครับพ่อเทืองสตาร์ดา channel นำเนาะครับเนาะ
จ้า จ้าได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวเบาแอมขออนุญาตหาพี่จุดธูปจะข้าวเนาะครับ
โอเค โอเคจ้า
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเฮาต้องถาเบิ่งกับคุณนาครับผมเนาะ
ทารุ่นทารุ่น
จ้าทารุ่นทารุ่นทารุ่น
ขอบคุณหลายๆครับที่แบ่งปันให้ เอฟ ซี ช่องสตาร์ดา channel ครับผม
จ้าจ้า จ้า
ครับผมเดี๋ยวเฮาติดตามติดตามแน่นอนไปฝากท่านผู้ชมแน่นอนเพราะว่าคนดวงเฮงครับผมมาสองงวดได้สองงวดงวดนี้ก็มั่นใจอีกว่าต้องได้คือเก่าเนาะคุณนาเนาะ ครับผมเอารอถาเบิ่ง ตอนคุณนาเพิ่นจุดธูปครับว่าจะได้ตัวไหนครับผม
แกมันขอโศกขอหลาแม่สินะ
อ่า
ขอโศกขอหลาแม่เป็นสีเข้ากระทั่งอื่นในสีนะคะ
อ่า
ไปครับนาง ไปครับท่านผู้ชมไปติดตามกับคุณน้าเพิ่น
ตื่นเต้นแฮง
ที่มีโชคมีลาภงวดที่ผ่านมาครับถือสองพันบาทครับผมเนาะโอ้เงินถือได้ครับท่านผู้ชม
เนาะโอ้อันชุดโอ้ครับเนาะ ชุดละร้อยเก้าเก้าสามชุด ครับถูก
ถวายชุดสามชุดครับท่านผู้ชม
แล้วก็พวงมาลัยจะพ่วงครับหน่อย
เข้าค่ะ
พวงมาลัยเก่าพ่วง ถูกอีกเนาะครับเนาะ ตามที่นำไปเลยครับไปรุ่นตัวเลขน้ำกันครับ อันนี้
ใส่กรอกเลย
ที่เป็นมาตรฐานที่นะครับเด้อ
ใส่กรอกเรียบร้อยเนาะ
สองพันบวกสองพันมาสั่น สองพันไปตาม อาหารการกินก็มีเนาะ ผมมาน้องนี่ต้องมาขายในออกตัวมันจีออกเนาะ
มันไปบ่ได้
ตัวมันจีออกนะครับเนาะ
เป็นเครื่องเซ่นไหวของคุณนาเพิ่นเพิ่นพ้นไม่โชคไม่ลาภเนาะ เพิ่นมาได้ครับเจ้าแม่ฮันนี่สองงวดซ้อนครับผมงวดแรกได้ เก้าหาครับ
การกิน
งวดที่สองมาได้เป็นหาเจ็ดเนาะครับเนาะ เพิ่นถูกหลาย
ไปผ่านมา
จากที่เพิ่นบอกเองครับว่าเพิ่นถูกอยู่สองพันเงินครับผมเนาะ
บีบเตี้ยเพื่อ
อาจจะเสียงดังนะครับท่านผู้ชมมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพราะว่าศาลเจ้าแม่ฮันนี่เพิ่นจะติดอยู่กับถนนใหญ่ถนนหลวงครับผมเสียงรถล่าก็จะจะหลายเนาะพอเที่ยงกราบขอโทษขออภัยไป ล่วงหน้าครับผมเนาะ
กำลังถวายครับ
ก็ละเอื่อย พวงมาเลย
จุดธูปจุดข้าวว่างก็ได้ จุดธูปก่อนเนาะจุดธูปอธิษฐานก่อนเลย
จุดธูปกำลังจุดธูป บอกเพิ่นเนาะครับเนาะ ที่
ใต้เลยครับใต้เลย
ที่เดี๋ยวบ่าวแอมลบก่อนเด้อครับ ขออนุญาตขออนุญาต ที่เราก็ใจครับใจแน่ได้เนาะพอเที่ยงเนาะ
ห้วย
สองพัน คูณสองพัน สองพันบวกสองพันว่าซั่น ถ้าถ้าผู้ซ้ำหนึ่งนี่บ่กล้าเด้เนาะ
คนเฮามีความศรัทธา
แต่คือว่านั่นล่ะครับเนาะ
กับเพิ่นเคยได้ครับผมเพิ่นมาขอ
เป็นเพิ่น
เจ้าแม่เพิ่นก็ให้ เพิ่นก็มีความศรัทธาความเชื่อถือ
เพิ่นก็มีทุนหลายเนาะ
มันก็กล้าลงทุนเนาะ แต่ว่าก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ ให้
ทุนหลาย
พระเทืองก็ติดตามให้แค่เป็นแนวทางเนาะพอดีมาเจอกับ คุณน้าเพิ่น พระเทืองเองก็บ่ได้ ว่าจะเจอกับเพิ่นหรอกครับแต่ว่าพอดีลงมาแล้วก็เห็นคุณน้าเพิ่นกำลังจะไหว้ครับก็เลยถือโอกาสขอถ่ายคลิปเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะ ขอติดตามตัวเลขเด็ดๆจากคนดวงเฮงนี่แหละครับผม ไว้ฝากท่านผู้ชม
ถวายชุดถวายน้ำแดงถวายอาหารการกินเนาะครับเนาะ เครื่องของใส่ของเจ้าแม่ฮันนี่ต่างๆเนาะครับเนาะ เพื่อจะให้มีโชคมีลาภในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รถผ่านไปผ่านมาเนาะครับเนาะเสียงดังแน่เด้อ หน่อยหาอยู่นะครับเด้อ เรียกว่าทาอยู่ ทา พี่น้องชาวบ้าน ให้เดินทางมาไหว้มาขอโชคขอพร จากเจ้าแม่ฮันนี่ ขอโชคขอลาภ หรือว่าเป็นหน้าที่การงานอิหยังต่างๆนะครับเนาะ อันนี้ที่เพิ่นก็กำลังจุดธูปเสี่ยงทายครับ กำลังจุดธูปเสี่ยงทาย เอาอีกนะครับเอาอีกนะผมรถติดอยู่ อีกนิดหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ มาที่เพิ่นก็มาไหว้ขอโชคขอลาภนะครับ สวัสดีครับ
<laughs>
อันนี้มาขอเกี่ยวเกี่ยวกับหน้าที่การงานบ่ครับ
ไอ้มา
มาไหว้ซื่อๆให้อยู่เย็นเป็นสุขนี่เนาะครับเนาะ
มานี่เนี่ยมันปากก็ได้
ฮะ ถึงเลขที่บอกครับ โอ้จะมาขอนำเพิ่นโอ้ครับพอดีเลย
เอ้ยมา เอ้ยมาปักถูกมันนะ
พี่ก็ถึงสองพัน ถามเบิ่งเด้อครับเด้อ โอ้ผมเบาแอมกับกำลังหูนี่ล่ะ
ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งตอนคุณน้าเพิ่นจับลูกปิงปองเนาะครับเนาะ
กำลังหูว่ามีลูกปิงปองเนาะ ขอโทษนะครับเด้อขออนุญาตเด้อ เป็นเป็นกำลังจับลูกปิงปองมาครับ แบบเดียวกันครับกองสลากเลยเนาะครับเนาะ โอ
โทษด้วยค้รับโทษเด้อ
เบิ่งนำพี่ ที่แบบนี้
ได้ตัวไหนครับ
ตัวไหนมาก่อนมาหลังเนาะ
เดเลี่ยง
อ๋อ โอ้งามเนาะ มันเด็กหกหรือเด็กเก้าล่ะครับนี่ เออตัวนั้นเป็นเด็กหกเด็ก ตัวตัวนี้เป็นเด็ก ตัวนี้เป็นเลขเก้าครับผม ตัวไม่ขีดแต่ว่าแม่ตัวตัวเด็กหกนั่นเอาถึกแล้ว เออ
เป็นเลขหกบนหลัง
เด็กเก้านั่นตัวนั้นเด็กเก้า เบิ้งเบิ้งเบิ้งห้อยขีดครับ สัญลักษณ์เป็นห้อยขีด เออนั่นแหละครับผม นี่ละนี่ละ เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งหก ครับผม เอามาสองตัวนั่นนะครับ เอาลงมาก่อนเอาสองตัวนั่นนะ เอาเหล็กล่างสองตัวครับบัดนี้ เอาเหล็กล่างสองตัว เอ้ยคืออะไรแต่เด็กเก้าเถอะเนาะว่าเด็กหกไหมเด็กหก ว่ามันต่างเป็นเลยเนาะ โอ้ เฮ้
หกห้า
งามไปเลขตัวนี้บาทนี่
สองตัวได้หกห้าครับ
งามเนาะพอเทืองเนาะ
สามตัวเป็นเก้าหนึ่งหก
โอ้ยงาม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 
ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าคุณน้าเพิ่นมีโชคมีดวงว่าจะอยู่นำการเสี่ยงโชคจาก ลูกปิงปองหรือว่าธูปเสี่ยงทายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งธูปเสี่ยงทายครับที่คุณน้าจุดไว้ ว่าเห็นตัวใดแล้วเนาะครับเนาะ
ต้องพาเบิ่งสูตรเชียงค่ายอีกครั้งหนึงนะ
รุ่นครับท่านผู้ชมรุ่นตัวที่สามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอากับรุ่นตัวที่สามเพราะสองตัวนี้เห็นชัดเจนแล้วครับนี่ ตัวแรกจะเป็นสามตัวที่สองเป็นหกครับเราต้องรอรุ่นตัวที่สามว่าจะเป็นตัวใดครับผม แอนครับท่านผู้ชม ตามสายตาพอเทื่องคิดว่าน่าจะเป็นสามหกเจ็ดครับผม แต่ระวังเด้อครับเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันอีกเด้อครับหรือสิมาตัวเก่าบ่บัดนี้ มันจะเป็นตัวเก่าสมบัติสามหกหนึ่ง เขาต้องเอาเป็นจังไรล่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเองเนาะครับเนาะ
แนมเห็นเป็นสอง
แต่ว่าตามเทินเพิ่นจุดนี่ฮะ
หนูก็แนมเห็นเป็นสอง
บ่
ว่าเจ็ดก็แม่นสองก็แม่นอยู่ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะตรงท้ายแล้วก็มันเป็นได้หลายตัว
เออแม่นเออมันมีหางเนาะ เออคือสามหกสองสามหกเจ็ดจังซี่แหม
ค่ะมันจะเป็นตัวนั้น
ก็ละทายบ่ได้
ถ่ายเลยว่าเป็นหยังครับ ครับผมท่านผู้ชมตามที่ พอเที่ยงมองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นสามหกสองหรือว่าสามหกเจ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเองเด้อครับ
ที่ครับที่ครับ
พอเที่ยงกันยังบ่มั่นใจว่าเป็นสามหกสองหรือสามหกเจ็ดเนาะเดี๋ยวต้องรอถามกับเจ้าของเพิ่นครับผู้เพิ่นมีโชคมีดวงเนาะ ผู้เพิ่นมีโชคมีดวงครับ เอารอถาเบิ่งกับคุณนาเพิ่น เอาเขาห่มเนาะคุณนาเนาะมันห่อนมันแดดครับ คุณนาเห็นเป็นตัวไหนครับอยู่ถูกเสียงไทาย
สามสามหกสองค่ะ
แม่นบ่
อืม
มั่นใจว่าเป็นสามหก
สามหกสอง
เลขเลขธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะ
สามหกสองค่ะ
สามหกสอง
ค่ะ
ลูกจับปิงปองกะ
บ่ได้
เก้าเลขปิงปองกะ
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหกกับหกห้า
กับหกห้า
จ้ะ
แต่ ถ้าสิเอาตัวใดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่ซื้อเอาเนาะ
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ผมว่ากะที่ดวงเฮงนี่กะ
ค่ะ
สิทั้งสองปองก็ได้นะเนาะพอเทื่องเนาะ
ถ้าให้มักระหว่างเลขทูบกับเลขสี่เสี่ยงท้ายปิงปองนี่จะมักตัวใดหลายกว่า
เลขธูปค่ะ
เลขทูบอืมสามหกสอง
ค่ะ
มักเลขถูกหลายกว่าปิงปอง
เพราะมันเพราะว่ามันถือมันถือแต่กับเลขธูปนะคะ
อ๋อที่ได้มาสองงวดน่ะได้แต่เลขทูบ
แม่นค่ะ
ฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมเนาะคุณหน้าเพิ่นได้ส่วนมากว่าจะได้นำ
นี่ครับเลขถูก ไปเบิ่งครับลอตเตอรี่
แต่ทูบเสี่ยงท้ายครับผมเนาะซึ่งเพิ่นถึงบอกว่าเพิ่นมักจะเป็นเลขทูบหลายกว่าแต่ว่าก็ลองเอาไปเสี่ยงไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับที่เพิ่นจับลูกปิงปองเนาะครับเนาะลูกปิงปองจะเป็นเก้าหนึ่งหกละกะ หกห้า ครับผมหกห้าแต่ว่าทูบเสี่ยงท้ายนี่คุณอาเพิ่นว่าเห็นเป็นสามหกสองเนาะครับเนาะ
ค่ะ
สอง
อืมสาธุ
สามหก
เลขตัวนี้ขอให้เป็น
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นของวันที่ออกวันที่หนึ่งท่านว่าให้คุณนาเด้อครับผมเนาะ
เดี๋ยวเบาแอมสิพาไปเบิ่งเลขถูกนะครับเนาะ
ครับผม ครับผมสุดท้ายนี่พอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เขามาชมเขามาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel เนาะก็มีเสียงรบกวนเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่าอยู่ติดถนนหนทางรถกระแล่นแห้งครับผมก็อาจจะเสียงดังเนาะครับเนาะพอเที่ยงก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้ครับผมคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับก็หวังว่าตัวเลขที่คุณหน้าเพิ่นได้มื้อนี้คงจะเป็นตัวเลขที่จะออกของ หางรางวัลที่หนึ่งประจำงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็แล้วกันเนาะครับเนาะให้ทุกท่านมั่นหมานกันสุขๆคนพอเที่ยงมาเจอโดยบังเอิญครับก็เลยเก็บไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเพราะว่าเพิ่นถือว่าเพิ่นมีดวงแห้งครับถูกสองตัว สองพันหุ้นสองพันเอา ก็เป็นเรื่องเป็นสิทธิ์ของเพิ่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นมีโชคมีดวงฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงก็เลยถือโอกาสนี้เอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องโดยตัวเลขได้จากคุณหน้าเพิ่น ลูกปิงปองก็คือเก้าหนึ่งหกแล้วก็หกห้า YouTube เสียงไทยก็คือสามหกสองครับผมมันหมานกันสุขทุกคนเด้อครับพอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม